ครับความรู้สึกหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายนะครับวันนี้เราแบ่งกลุ่ม วันนี้แมนยูก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของ YoungBoys นะครับก็เสมอไป1-1วันนี้รังนิกจัดทีมเห็น11ตัวจริงนี้ก็คือนึกถึงสมัยเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันจัดทีมเล่นพวกบอลลีกครับเลยนะ เป็นดาวรุ่งซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็พวกแบบ ตัวสำรองตัวเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็ดาวรุ่ง ความรู้สึกวันนี้เอาจริงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วอยากเห็นฟอร์มนักเตะที่ปกติไม่ค่อยได้เล่นนะวันนี้ก็ได้เห็น ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นเต็มๆอ่ะโอเควันนี้11ตัวจริงวันนี้เอาจริงแผนส่วนใหญ่ที่เขาพูดออกมามันก็เหมือนว่ารังนิกเล่น 4-2-2-2 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่า11ตัวจริงวันนี้แมนยูก็เล่น 4-2-3-1 นั่นแหละ โดยที่ ในประตูวันนี้ก็เป็นน้องดีนะดีนเฮนเดอร์สันแล้วก็ คู่เซนเตอร์วันนี้ก็จะเป็นไบยี่แล้วก็มีมาติดวันนี้มาเล่นเซนเตอร์แล้วก็แบ็กซ้ายก็เป็นชอแบ็กขวาก็จะเป็นวันบิซาก้าแล้วคู่มิดฟิลด์วันนี้ก็จะกลายเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะกับโคนมาต้าแล้วก็เกมรุกวันนี้ก็จะเป็นลินการ์ดเป็นกลางรุกใช่ไหมทางซ้ายก็จะเหมือนกับเป็นอีลังก้าทางขวาก็จะเป็นอามัดแล้วก็กินวูดก็เหมือนจะเป็นหน้าเป้าคือโดยรวมผมรู้สึกว่า เนี่ยคือฟอร์มเนี้ยเราจะได้เห็นอยู่เรื่อยๆในการแบบวิ่ง press แดนบนอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เราก็จะรู้สึกว่าแบบแมนยูก็ไม่ได้ press มาจ๋าอะไรขนาดนั้นนะไม่ว่าจะเป็นแดนบนแดนกลางส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเล่นๆไปตามรูปเกมนั่นแหละ ส่วนวันนี้ ตัวสำรองจริงๆ ก็มีดาวรุ่งลงมาเยอะเหมือนกันนะนอกจาก11ตัวจริงแล้วก็จะมีเมงจี้นะลงมาแทนชอนาทีที่61แล้วก็มีทอมีตันลงมาแทนดีนเฮนเดอร์สันนาทีที่68อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่า เปลี่ยนทำไมนะที่จริงก็ให้ดีเล่นจนจบก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆในประตูสำรองฤดูกาลนี้เราก็ ไม่ค่อยได้เห็นใครเท่าไหร่เลยจริงๆดีอุตส่าห์ได้ลงแล้วก็น่าจะเล่นให้จบไปเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ก็มีนาทีที่68ใช่ไหมมีโชลิเท ลงมาแทนอามัด แล้วก็มีอิกบอลนาทีที่89นะลงมาแทนลินการ์ดแล้วก็มีชาลีซาเวดนะลูกชายของล็อบบี้ซาเวด ลงมาแทนโบนมาต้านาทีที่89โดยรวมวันนี้เอาจริงๆ ถ้าเกิดพูดภาพรวมเลยผมรู้สึกว่าผมชอบการเล่นของอามัดนะวันนี้รู้สึกว่าวิธีการพาบอลไปข้างหน้าวิธีการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ย มันดูแบบเฮ้ยมันมีของว่ะมันดูเจ๋งดีนะ ถ้าเกมรุกอะวันนี้อามัดอีลังกาแล้วก็กรีนวูด3คนนี้วันนี้ดาวรุ่งก็คือกรีนวูดมันก็ชุดใหญ่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิด อายุมันก็เหมือนดาวรุ่งอะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันวูบวาบนะในเกมบุกในช่วงแรกๆจนเรานำตั้งแต่นาทีที่9หลังจากนั้นก็คือแบบ ก็เล่นชิลอ่ะเหมือนกับเกมรุกก็ลุ้นๆกันเป็นจังหวะว่าจะโดนไม่โดน คือโดยรวมวันนี้ก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความกดดันนักเตะทุกคนก็เล่นแบบชิลๆนะ ดูฟันเดอร์เบกอะไรวันนี้ได้เห็นฟันเดอร์เบกเล่นเต็มเกมก็จริงแต่ว่าตำแหน่งที่ฟันเดอร์เบกเล่นวันนี้ก็จะเป็นมิดฟิลด์ เราก็มีความรู้สึกนะว่า ฟานเดอเบกกับมาต้าก็ไม่ได้จะแบบ มีฟอร์มที่จะแบบเฮ้ยคุมเกมตรงกลางอยู่หมัดขนาดนั้นเนาะก็เกมส่วนใหญ่ก็จะดูแบบ ก็มีพลาดกันเยอะเหมือนกันแล้วก็มีจังหวะที่ YoungBoys แบบ YoungBoys เขาแบบอยากชนะมากกว่า มันก็รู้สึกว่ามีหลายๆจังหวะที่แบบ คือ YoungBoys ก็มีจังหวะมากกว่า เพราะว่าเราก็ขาดเกินๆนะเกมรุกหลายๆจังหวะก็เหมือนกับ มันมีจังหวะหนึ่งที่อามัดลากอัดเข้ามาแล้วก็จ่ายให้อีลังกาหลุดเดี่ยวยิงแล้วติดเซฟใช่ไหม คือถ้ามันเป็นเกมที่แบบเราต้องการผลวันนี้ ลูกนั้นควรจะเข้านะ แต่ก็ไม่ได้ส่วนวันนี้ชอ assist ด้วยแล้วก็วันบิดวันนี้ก็ลงมาเล่นเกมชุดนี้ด้วยแล้วก็ คือจริงๆวันนี้วันบิดมีหลายจังหวะที่พาบอลไปข้างหน้าแต่ว่าโดยรวมก็ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันจะเล่นดีแตกต่าง กับที่เล่นกับ YoungBoys อะว่า YoungBoys เขานักเตะประมาณนี้วันบิดไม่ได้ว่าโชว์ว่าตัวเองสามารถมีความสามารถที่เล่นได้เหนือกว่าอะไรเงี้ย โดยรวมวันนี้เอาจริง YoungBoys ดูเล่นได้ดีกว่าเราอีกนะเพราะว่าเหมือนกับ เราไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็พอช่วงหลังๆก็เกมรุกก็เริ่มต่อไม่ติดละ แต่ว่าแบบ YoungBoys เขาก็พลาดเยอะ โดยรวมวันนี้ก็ เหมือนดูแมตช์ฟิตเนสนะ เหมือนส่งเด็กกับดาวรุ่งลงมา เล่นกันแบบ มาลองอ่ะสนามเวทีใหญ่แล้วก็แบบ ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็สุดท้ายก็ ไม่แพ้ก็ดีไปช่วงท้ายๆก็ช่วยสกัดกันหลายจังหวะเหมือนกัน วันนี้มาติดก็ถูกเอาไปเล่นเซนเตอร์บางทีก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าแบบ มัน ไม่เลือกที่จะใช้เซนเตอร์จริงๆอะเนาะให้เบยี่คนเดียวแล้วก็ให้มาติดมาช่วยยืนคุมอะไรเงี้ยแต่ก็คือโดยรวมก็ไม่ได้โดนบุกหนักขนาดนั้นไงแต่ก็เห็นหลายจังหวะที่มาติดตัดสินใจจ่ายพลาดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นจังหวะแบบมาติดวางยาวไปข้างหน้าอะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะจังหวะสวนกลับจริงๆวันนี้มันมีช่วงที่เราถูกบุกเยอะ เราก็ไม่ได้เห็นว่าแบบเราจะแย่งบอล press เร็วแย่งบอลกลับมาแล้วก็สวนกลับอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ โดยรวมวันนี้ก็ ไม่ได้คาดหวังแล้ววันนี้ที่เล่นออกมาก็วันนี้กินวูดก็เล่นได้เล่นดีเป็นช่วงๆฟันเดอร์เบก คือถ้าเกิด ที่แอบคิดก็อยากเห็นฟอร์มของฟันเดอร์เบกที่มันโดดเด่นกว่านี้นะ จริงวันนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรมากเกมนี้ยังไงก็เข้ารอบเป็น แชมป์กลุ่มอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะไปเจอทีมอะไรแล้วกันรอบต่อไป แล้วก็วันนี้ก็เอาตัวสำรองดาวรุ่งลงมาเยอะมากเลย จนไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ว่าเดี๋ยวถ้าทีมชุดใหญ่หรือว่าทิศทางวิธีการเล่นของรังนิกมันจะเป็นยังไงนะเพราะวันนี้จริงๆเราก็ไม่ได้ press อะไรเท่าไหร่ ไม่ได้เห็นว่าทั้งมิดฟิลด์เกมรุกแดนบนอะไรก็ไม่ได้ press มาก อาจจะต้อง แต่ว่าอะไรไม่ได้เลยเกมนี้เดี๋ยวก็ดูกันเกมต่อไปแล้วกัน ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง fanfromhome ด้วยกันนะแล้วก็ ตาม fanfromhome ด้วยอย่าลืมฝาก Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ